ว่าข่าวต่อไปเนี่ยอาจจะยิ้มไม่ค่อยออกหน่อยค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะถ้าเป็นเกษตรกรของเราเนี่ยช่วงนี้เลยโอ้โหอยากใช้คำว่าช่วงเลย
ค่ะ
ปีนี้ที่ผ่านมาตลอดเลย
จริง
ไม่ว่าจะเป็นโอ้เดี๋ยวก็ไปแตงโม เดี๋ยวก็ไป
ทุเรียน
หลายหลายอย่างมากที่เป็น
มังคุด
ข้าวอีก
ตกต่ำหมดราคา
ตกต่ำหมดเลย หรือว่าจะเป็นพืชผลกระทงกระเทียมมะนาวอะไรเงี้ยคือก็มีข่าวแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ จริง
เดี๋ยวเรามาเช็คราคากันหน่อยตอนนี้ เพราะว่าราคาสินค้าเกษตรหลายรายการเลยค่ะ ปรับลดลงแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นขาลงนะคะ ยังลงไปอีก
โอ้โฮ ลงต่อเนื่องเลยเหรอคะ?
ยังลงอีกค่ะ ต้องซับน้ำตาเกษตรกรกันเลยค่ะ เอามาดูกันหน่อยนะคะ จากการสำรวจทั้งสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ กลุ่มวิจัยเศรษฐกิจการปศุสัตว์ กองส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์กรมปศุสัตว์นะคะเขาบอกว่าตอนนี้สินค้าเกษตรเนี่ยที่ราคาปรับลดลงเนี่ยก็จะมีพวกข้าวเปลือกกับข้าวสาร อันนี้เราทราบกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ยางพาราก็ลดลงเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นไก่แบบนี้นะคะ ไก่เนื้อกากถั่วเหลืองข้าวโพดที่ไว้เลี้ยงสัตว์สุกรไข่ไก่ราคายังคงทรงตัวนะคะ
อืม
โดยราคาสินค้าที่ปรับลดลงอย่างพวกข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% เนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าจะอยู่ที่ประมาณ 6,300 ถึง 700 บาทต่อตัน
ค่ะ
ก็คือลดลงไปประมาณสัก 100 ถึง 200 บาทนะคะ จากช่วงก่อนหน้านี้ หรือข้าวสาร 100% ชั้น 2 ส่งออกที่ 386 ดอลลาร์ต่อตัน ก็ลดลงจาก 395 ดอลลาร์ต่อตัน ขณะที่ราคาข้าวขาว 100% ชั้น 2 ภายในประเทศเนี่ยลดลงเหลือ 1,080 บาทต่อกระสอบนะคะแล้วก็ยางพาราที่บอกว่าลดลงจะเป็นยางพารายางแผ่นดิบนะคะ ก็เฉลี่ยที่ 55.19 สตางค์นะคะ ต่อกิโลกรัม น้ำยางสดค่ะ 55 บาท 20 สตางค์นะคะ ต่อกิโลกรัมเนอะแล้วก็ไก่เนื้อราคาเฉลี่ยหน้าฟาร์มตอนนี้อยู่ที่ 37 บาทต่อกิโลกรัม แต่ถ้าในพื้นที่ของคุณผู้ชมเนี่ยในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดตอนนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง ลองพิมพ์เข้ามาบอกกันหน่อยนะคะ ส่วนสินค้าที่ยังทรงตัวค่ะ ก็คือพวกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนอะราคา 9 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สุกรขุนหน้าฟาร์ม ภาคเหนือเนี่ยจะอยู่ที่63 บาทต่อกิโลกรัม ภาคใต้ได้เพิ่มมา 1 บาทค่ะ 64 บาทต่อกิโลกรัม ภาคอื่นๆจะน้อยหน่อยค่ะ ก็จะอยู่ระหว่าง 52-58 บาทต่อกิโลกรัมเนอะอย่างไข่ไก่คละราคาหน้าฟาร์มตอนนี้อยู่ที่3บาท 60 สตางค์นะคะปลาป่นก็ราคาทรงตัวค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่32 บาท 90 สตางค์ถึง 44 บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็แนวโน้มบางอย่างอาจจะทรงตัวอยู่ที่ราคาเท่านี้
ค่ะ
หรือถ้าเกิดลดลงก็จะพยายามให้ปรับลดลงเล็กน้อยนะคะเพราะว่าแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ ก็คือราคาที่รับซื้อจากพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมันลดลงก็จริง แต่ว่าเวลาเราในฐานะผู้บริโภคไปซื้อมา
ค่ะ
บริโภคกันในครัวเรือน ทำไมมันไม่เห็นถูกด้วยเลยล่ะคะ
มันผ่านพ่อค้าคนกลางไงคุณบางทีมันก็มาหลายต่อ
แบบนี้มันก็น่าเห็นใจพี่น้องเกษตรกรเนาะ แล้วก็เห็นใจพวกเราทุกคนด้วย
ค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้จินนี่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม
ค่ะ
ไปซื้อซี่โครงกะว่าจะเอามาต้มซุปหน่อยปรากฏว่าคุณผู้ชมซี่โครงหมูชิ้นเล็กๆ4ชิ้นเกือบ100
นี่แม่ศรีเรือน โอ้คุณซื้อที่ไหนล่ะคุณซื้อในห้างไง
ก็ไปดูในห้างไง แต่ว่าหลายๆคนเขาก็เดินห้างกันนะ มันไม่ใช่ว่าแบบถ้าเราซื้อของถูกต้องไปตลาดอย่างเดียว มันก็ต้องถ้าสมมติว่าราคาเขารับซื้อมาจากพี่น้องเกษตรกรมันถูกลงเนี้ย มันก็ต้องลดลงในปลายทางสำหรับผู้บริโภคอย่างเราด้วย แบบนี้ก็เหนื่อยกันนะคะเพราะว่า
สรุปได้ทำไหมคะซุปซี่โครง
ไม่ได้ทำค่ะแพงเกินขอพักก่อนกินแต่ผักวนไปก่อนกับเต้าหู้
หรืออาจจะเพิ่มไข่ซะหน่อยจะได้โปรตีนนะคะ
<laughs> ได้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ